าวเวสสุวรรณครับองค์แรกเลยนะครับเนาะครับผม ครับบรรยากาศตรงนี้สวยงามมากนะครับเดี๋ยวแผนกล้องให้ดูสวยๆครับผมแผนกล้องไปครับผมสวยงามมากครับผมอ่าพอดี พี่น้องเพิ่นมาเยี่ยมมาเยียนนะครับก็เลยพาเพิ่นมาวัดภูก่อนนะครับเนาะก็เลยได้โอกาสครับเก็บบรรยากาศสองข้างทาง สวัสดีครับผมมือนี้พาขึ้นไปวัดภูก่อนนะครับเนาะได้โอกาสครับเนาะหลังจากที่บ่ได้มาโดนแล้วนะครับเนาะก็เป็นระยะเวลาเกือบปีแล้วครับผมมือนี้ครับเนาะก็ครับขึ้นไปเรื่อยๆครับผมบ่มีไผเก็บภาพบรรยากาศตรงนี้ให้เบิ่งนะครับเนาะแยกขวาไปเจดีย์ครับผม แยกซ้ายไปพระวิหารครับผมขึ้นไปข้างบนขอบคุณสำหรับการรับชมครับเด้อเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมขอบคุณครับผม ทางเข้าไปนะครับเก็บภาพบรรยากาศสองข้างทางให้ชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันก่อนเดินทางไปวัด ทางเทิงครับผม ไปเรื่อยตอนนี้มานำกันสองคันรถ ครับไปเบิ่งนะครับเก็บภาพบรรยากาศสองข้างทางนี่ให้เบิ่งนะครับเนาะสวยๆต้นไม้มีก็มีต้นต้นใหญ่ๆนะครับเนาะสวยงามมากนะครับเนาะขึ้นไปต้นนี้ก็ครับเกียร์ต่ำครับผม ครับไปเบิ่งนะครับเก็บภาพบรรยากาศสองข้างทางนี่ให้เบิ่งนะครับเนาะสวยๆต้นไม้มีก็มีต้นต้นใหญ่ๆนะครับเนาะสวยงามมากนะครับเนาะขึ้นไปต้นนี้ก็ครับเกียร์ต่ำครับผมนอนนะครับเนาะขึ้นไปข้างเทิงก่อนเด้อครับเด้อ ไปเรื่อยๆครับผมครับขึ้นไปต้องใกล้แล้วครับผมใกล้จะถึงแล้วครับผมเอาภาพบรรยากาศตอนเดินทางขึ้นไปนะครับนะ ขึ้นไปบางครั้งผมมาเห็นลิงเต็มอยู่นะครับเนาะแต่มือนี้รู้สึกว่าจะฝนตกเสาไหมนะครับเนาะอาจจะบ่มีครับผมบ่มีอ่า ลิงหรืออากาศสั้นอยู่ครับครับขึ้นไปเรื่อยๆครับตอนนี้มุ่งหน้าขึ้นไปที่พระวิหารนะครับเนาะก็มีอ่าเจดีย์อยู่ครับแต่ว่าบ่เข้าครับผมบ่เข้าไปนะครับเนาะตอนนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับเด้อเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมขอบคุณครับผม ท้าวเวสสุวรรณครับองค์แรกเลยนะครับเนาะครับผม ครับบรรยากาศตรงนี้สวยงามมากนะครับเดี๋ยวแผนกล้องให้ดูสวยๆครับผมแผนกล้องไปครับผมสวยงามมากครับผมนอนนะครับเนาะขึ้นไปข้างเทิงก่อนเด้อครับเด้อ ไปเรื่อยๆครับผมครับขึ้นไปต้องใกล้แล้วครับผมใกล้จะถึงแล้วครับผมเอาภาพบรรยากาศตอนเดินทางขึ้นไปนะครับนะ ขึ้นไปทางเข้าไปนะครับนะเก็บภาพบรรยากาศสองข้างทางให้ชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันก่อนเดินทางไปวัด ทางเทิงครับผม ไปเรื่อยตอนนี้มานำกันสองคันรถพระวิหารทางเทิงครับผมให้เบิ่งนะครับถึงแล้วครับผมตอนนี้ครับเนาะถึงแล้วครับผมถึงลานจอดรถแล้วครับผมกะรถกะบ่อหลายครับผม ช่วงนี้บ่ใช่ช่วงเทศกาลครับผมกะทางเข้าไปนะครับเก็บภาพบรรยากาศสองข้างทางให้ชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันก่อนเดินทางไปวัด ทางเทิงครับผม ไปเรื่อยตอนนี้มานำกันสองคันรถตรงนี้นะครับเนาะก่อนจะขึ้นวัดภูก้อนนะครับเนาะมาให้ชมครับผม มาเรื่อยๆครับผมตรงนี้นะครับเนาะไม่ใช่หน้าเทศกาลนะครับเนาะรถบ่เยอะครับผมอ่าสตาร์ต่างๆครับให้เห็นนะครับเนาะเฮาก็ค่อยๆขับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเนาะใส่เกียร์ตามขับขึ้นไปตรงนี้นะครับเนาะก่อนจะขึ้นวัดภูก้อนนะครับเนาะมาให้ชมครับผม มาเรื่อยๆครับผมตรงนี้นะครับเนาะไม่ใช่หน้าเทศกาลนะครับเนาะรถบ่เยอะครับผมนะครับเนาะครับขึ้นไปเรื่อยๆครับผมบ่มีไผเก็บภาพบรรยากาศตรงนี้ให้เบิ่งนะครับเนาะแยกครัวไปเจดีย์ครับผม แยกซ้ายไปพระวิหารครับผมขึ้นไปข้าง อ่าพอดี พี่น้องเพิ่นมาเยี่ยมมาเยียนนะครับก็เลยพาเพิ่นมาวัดภูก่อนนะครับเนาะก็เลยได้โอกาสครับเก็บบรรยากาศสองข้างทางอย่าสองครับผมขับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเนาะเฮาบ่ชินทางเฮาบ่จำเป็นต้องใส่เกียร์ สูงเนาะครับต้องสี่เกียร์ต่ำๆครับขับขึ้นไปเรื่อยครับชันชันอยู่เด้อครับเด้อผมอันนั้นละกะเก็บภาพบรรยากาศสองข้างทางก่อนขึ้นวัด พระพระพระวิหารข้างบนนะครับเนาะก็น่าจะตรงนี้นะครับเนาะก่อนจะขึ้นวัดภูก้อนนะครับเนาะมาให้ชมครับผม มาเรื่อยๆครับผมตรงนี้นะครับเนาะไม่ใช่หน้าเทศกาลนะครับเนาะรถบ่เยอะครับผม ปกติจะมีลานจอดรถอยู่ตรงนี้ครับผมแต่ว่าการหาจอดรถเพื่อที่จะมาเปลี่ยนรถนะครับเนาะ ใช้บริการรถทางวัดนะครับเนาะแต่มื้อนี้ก็ รู้สึกว่านอนนะครับเนาะขึ้นไปข้างถึงก่อนเด้อครับเด้อ ไปเรื่อยๆครับผมครับขึ้นไปต้องใกล้แล้วครับผมใกล้จะถึงแล้วครับผมเอาภาพบรรยากาศตอนเดินทางขึ้นไปนะครับเนาะ ขึ้นไปบนนะครับเนาะเพิ่นว่าสวรรค์บนดินไปชมเบิ่งด้วยครับสวมสวยงามเนาะเก็บภาพบรรยากาศตรงนี้ให้เบิ่งกันครับผมไปเรื่อยๆครับผมภาพสวยงามมากนะครับสองข้างทางอย่าสองครับผมขับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเนาะเฮาบ่ชินทางเฮาบ่จำเป็นต้องใส่เกียร์ สูงเนาะครับต้องสี่เกียร์ต่ำๆครับขับขึ้นไปเรื่อยครับชันชันอยู่เด้อครับเด้ออ่าพอดี พี่น้องเพิ่นมาเยี่ยมมาเยียนนะครับก็เลยพาเพิ่นมาวัดภูก่อนนะครับเนาะก็เลยได้โอกาสครับเก็บบรรยากาศสองข้างทางนอนนะครับเนาะขึ้นไปข้างถึงก่อนเด้อครับเด้อ ไปเรื่อยๆครับผมครับขึ้นไปต้องใกล้แล้วครับผมใกล้จะถึงแล้วครับผมเอาภาพบรรยากาศตอนเดินทางขึ้นไปนะครับเนาะ ขึ้นไปตรงนี้นะครับเนาะก่อนจะขึ้นวัดภูก้อนนะครับเนาะมาให้ชมครับผม มาเรื่อยๆครับผมตรงนี้นะครับเนาะไม่ใช่หน้าเทศกาลนะครับเนาะรถบ่เยอะครับผม อย่าสองครับผมขับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเนาะเฮาบ่ชินทางเฮาบ่จำเป็นต้องใส่เกียร์ สูงเนาะครับต้องสี่เกียร์ต่ำๆครับขับขึ้นไปเรื่อยครับชันชันอยู่เด้อครับเด้อท้าวเวสสุวรรณครับองค์แรกเลยนะครับเนาะครับผม ภาพบรรยากาศตรงนี้สวยงามมากนะครับเดี๋ยวแผนกล้องให้ดูสวยๆครับผมแผนกล้องไปครับผมสวยงามมากครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมครับเด้อเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมขอบคุณครับผม นี่ก็ชันมากเลยครับผมนี่ครับเพิ่นบอกไปเรื่อยๆนะครับเนาะครับขึ้นไปครับผม ขึ้นไปครับเนาะมุ่งหน้าไปเขาพระวิหารให้วิหารนะครับเนาะท้าวเวสสุวรรณครับองค์แรกเลยนะครับเนาะครับผม ภาพบรรยากาศตรงนี้สวยงามมากนะครับเดี๋ยวแผนกล้องให้ดูสวยๆครับผมแผนกล้องไปครับผมสวยงามมากครับผมตรงนี้นะครับเนาะก่อนจะขึ้นวัดภูก้อนนะครับเนาะมาให้ชมครับผม มาเรื่อยๆครับผมตรงนี้นะครับเนาะไม่ใช่หน้าเทศกาลนะครับเนาะรถบ่เยอะครับผม ครับไปเบิ่งนะครับเก็บภาพบรรยากาศสองข้างทางนี่ให้เบิ่งนะครับเนาะสวยๆต้นไม้มีก็มีต้นต้นใหญ่ๆนะครับเนาะสวยงามมากนะครับเนาะขึ้นไปต้นนี้ก็ครับเกียร์ต่ำครับผมบางครั้งผมมาเห็นลิงเต็มอยู่นะครับเนาะแต่มือนี้รู้สึกว่าจะฝนตกเสาไหมนะครับเนาะอาจจะบ่มีครับผมบ่มีอ่า ลิงหรือจะนอนนะครับเนาะขึ้นไปข้างเทิงก่อนเด้อครับเด้อ ไปเรื่อยๆครับผมครับขึ้นไปต้องใกล้แล้วครับผมใกล้จะถึงแล้วครับผมเอาภาพบรรยากาศตอนเดินทางขึ้นไปนะครับนะ ขึ้นไปครับตรงนี้นะครับต้องให้เบิ้งครับผม จับภาพให้เบิ้งก่อนนะครับเด้อนี่ครับผมผมอันนั้นละกะเคปภาพบรรยากาศสองข้างทางก่อนขึ้นวัด พระพระพระวิหารข้างบนนะครับเนาะก็น่าจะ ถึงแล้วครับผม ถึงลานแล้วครับผมตอนนี้ก็เดินมาที่บันไดทางขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะจะภาพบรรยากาศให้เบิ่งช่วงนี้นะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับผมตรงนี้นะครับเนาะก่อนจะขึ้นวัดภูก้อนนะครับเนาะมาให้ชมครับผม มาเรื่อยๆครับผมตรงนี้นะครับเนาะไม่ใช่หน้าเทศกาลนะครับเนาะรถบ่เยอะครับผม บางครั้งผมมาเห็นลิงเต็มอยู่นะครับเนาะแต่มือนี้รู้สึกว่าจะฝนตกเสาไหมนะครับเนาะอาจจะบ่มีครับผมบ่มีอ่า ลิงหรือตัวนี้ก็สั้นมากเลยครับผมนี่ครับเพิ่นบอกไปเรื่อยๆนะครับเนาะครับขึ้นไปครับผม ขึ้นไปนะครับเนาะมุ่งหน้าไปเขาพระวิหารให้วิหารนะครับเนาะอ่าสตาร์ต่างๆครับให้เห็นนะครับเนาะเฮาก็ค่อยๆขับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเนาะใส่เกียร์ตามขับขึ้นไป ครับไปเบิ่งนะครับเก็บภาพบรรยากาศสองข้างทางนี่ให้เบิ่งนะครับเนาะสวยๆต้นไม้มีก็มีต้นต้นใหญ่ๆนะครับเนาะสวยงามมากนะครับเนาะขึ้นไปต้นนี้ก็ขับเกียร์ต่ำครับผมจะบ่ในรถติดรถอย่างหลายนะครับเนาะผู้คนกับโบมากใหม่นะครับเนาะสะดวกสบายครับเดี๋ยวแผนกล้องให้เบิ่งครับ เดี๋ยวเบิ่งกันครับแผนกล้องให้เบิ่งครับสวยๆอ่าปกติจะมีลานจอดรถอยู่ตรงนี้ครับผมแต่ว่าการหาจอดรถเพื่อที่จะมาเปลี่ยนรถนะครับเนาะ ใช้บริการรถทางวัดนะครับเนาะแต่มื้อนี้ก็อ่ารู้สึกว่าตรงนี้นะครับเนาะก่อนจะขึ้นวัดภูก้อนนะครับเนาะมาให้ชมครับผม มาเรื่อยๆครับผมตรงนี้นะครับเนาะไม่ใช่หน้าเทศกาลนะครับเนาะรถบ่เยอะครับผมสำหรับการรับชมและก็เป็นกำลังใจให้กันตรงนี้นะครับเนาะเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆให้เบิ่งอีกเรื่อยๆครับผม อ่าตอนนี้ก็ขึ้นมากะมาพ่ออ่า ถึงแล้วครับผม ถึงลานแล้วครับผมตอนนี้ก็เดินมาที่บันไดทางขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะจะภาพบรรยากาศให้เบิ่งช่วงนี้นะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมครับเด้อเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมขอบคุณครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับเด้อเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมขอบคุณครับผม ครับตรงนี้นะครับเนาะให้เบิ่งครับผม จับภาพให้เบิ่งก่อนนะครับเด้อนี่ครับผมกาสั้นอยู่ครับพับขึ้นไปเรื่อยๆครับตอนนี้มุ่งหน้าขึ้นไปที่พระวิหารนะครับเนาะกะมีอ่าเจดีย์อยู่ครับแต่บาบ่เข้าครับผมบ่เข้าไปนะครับเนาะตอนนี้ผมอันนั้นละกะเก็บภาพบรรยากาศสองข้างทางก่อนขึ้นวัดอ่า พระพระพระวิหารข้างบนนะครับเนาะก็น่าจะ ครับไปเบิ้งแล้วก็เจ็บภาพบรรยากาศสองข้างทางนี่ให้เบิ้งนะครับเนาะสวยๆต้นไม้มีก็มีต้นต้นใหญ่ๆนะครับเนาะสวยงามมากนะครับเนาะขึ้นไปต้นนี้ก็ครับเกียร์ต่ำครับผมตรงนี้นะครับเนาะก่อนจะขึ้นวัดภูก้อนนะครับเนาะมาให้ชมครับผม มาเรื่อยๆครับผมตรงนี้นะครับเนาะไม่ใช่หน้าเทศกาลนะครับเนาะรถบ่เยอะครับผมจะมุ่งหน้าไปที่ เขาพระพระวิหารข้างบนครับผมจะเดินจะบ่ใน รถติดรถอย่างไรนะครับเนาะผู้คนกับโบมากใหม่นะครับเนาะสะดวกสบายครับเดี๋ยวแผนกล้องให้เบิ้งครับ เดี๋ยวเบิ้งกันครับแผนกล้องให้เบิ้งครับสวยๆบางครั้งผมมาเห็นลิงเต็มอยู่นะครับเนาะแต่มือนี้รู้สึกว่าจะฝนตกเสาไหมนะครับเนาะอาจจะบ่มีครับผมบ่มีอ่า ลิงหรือจะบ่ใน รถติดรถอย่างไรนะครับเนาะผู้คนกับโบมากใหม่นะครับเนาะสะดวกสบายครับเดี๋ยวแผนกล้องให้เบิ้งครับ เดี๋ยวเบิ้งกันครับแผนกล้องให้เบิ้งครับสวยๆอ่าปกติจะมีลานจอดรถอยู่ตรงนี้ครับผมแต่ว่าการหาจอดรถเพื่อที่จะมาเปลี่ยนรถนะครับเนาะ